อืมมันน่าแดกจริงๆเอ้ยไม่ใช่นะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาลองเริ่มต้นการเป็นเชฟกันนะครับทุกคนการเริ่มต้นการเป็นเชฟเนี่ยใน a dusty trip นะฮะมันมีปืนหนึ่งนะครับที่สามารถเปลี่ยนพวกมอนให้กลายเป็นเนื้อให้เราแดกได้ซึ่งกูจะตามหาปืนนั้นที่ร้านที่มีชื่อ Big Danny ใน dusty trip
Let him cook now ตอนนี้เนี่ยกูจะมาลองเอ่อ Let him cook นะครับผมใน a dusty trip เอ้ยได้รถฟรีซึ่งกูยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมอีเวนต์แม่งมานานแล้วด้วย เพราะอะไรหรอกูขี้เกียจได้เวลานะครับผมเริ่มต้นในการปรุงได้แล้ว แต่จริงๆ Let him cook นะครับผมแม่งก็ไม่ได้แปลว่า เริ่มต้นปรุงอ่าคิดถึงจังเลยอะนะ a dusty trip
เฮ้ยนี่มันร้าน Lawa Bux มาพร้อมกับการกด game pass สุดคุ้มและระบบฟาร์มเกมสุดเฟี้ยว มีทั้ง Blox Fruits คิงสังกะสีและ All Star แบบได้ของเร็วเกิน และยังมีระบบขาย Robux แบบ ไอ ดี Pass รหัสต้องอายุ สิบสี่ วันขึ้นไปนะเจ๊ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป
ไม่ได้มานานมากนะครับทุกคน คือในครั้งนี้เนี่ยผมจะมาเอ่อตามหาร้านของแดนนี่นะครับผม เอ๊ะมันชื่อว่าแดนนี่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ คือถ้าสมมติผมอ่านผิดเนี่ยก็แล้วไงวะ ประกอบรถเลยสุดหล่อเท่ไม่มีรถฟรีใน อี พี นี้เพราะกูยังเล่นไม่ครบนะฮะ รถนี่มันก็ดีป่ะวะ จะไปตามหารถฟรีทำไมในเมื่อเรามีรถที่ดีมากที่สุดในโลกอยู่แล้ว จริงๆประตูนะผมไม่ไม่ต้องประกอบให้ครบก็ได้แม่ง คือคือประกอบไปก็เท่านั้นอะมอนแม่งก็เดินตามกูแบบดอกแดกดอกแดกดอกแดกแล้วก็เข้ารถมาแล้วก็ฆ่ากูตายได้เลย ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าไอ้ร้านอาหารเนี่ยมันมันจะสุ่มเกิดหรือว่ามันจะมีระยะทางเกิดที่แน่นอนนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเลย แต่ว่าระยะทางเนี่ยผมแบบลองไปสืบมาดูแล้วนะครับผมเขาจะเจอกันที่ หมื่นสามพัน กิโลเมตร มาดูกันดีกว่าว่ากูจะเจอหรือเปล่า แอร์คูลเลอร์มาด้วยไหมเดี๋ยวแดกอาหารหน่อยแล้วกันนำนำนำเป็นเชฟต้องหัดชิม ถ้าสมมุติเราขับไปเรื่อยๆแล้วเจอร้านแดนนี่คือคลิปนี้กูจบเลยนะเว้ยหมื่นสามนะ เรามาดูกันดีกว่าว่ากูจะเจอหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวขอจอดแวะบ้านนี้ก่อนเลย บ้านแบบนี้มันจะมีของมาวะ โอ้ชิบหายชนแล้วไม่กระเด็นด้วยแย่แล้วโอ้ฮู้ฮู้ เอาล่ะกูเจอน้ำด้วยเจอของโคตรเจ๋งแต่ว่าอย่างแรกเลยนะผมขอกางอาณาเขตกระเป๋าของผมก่อนเครื่องบินเหรอแต่ว่ากูหลบอยู่ในบ้านอะกูจะตายปะวะ อ๋อมันแตกอยู่หน้าบ้านแล้ว ทำอะไรรถกูน้องรถกูไม่ได้ขึ้นเฟแล้วเจอของที่สำคัญมากนะก็คือ water แล้วก็แก๊สนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า a dusty trip มันเล่นง่ายเพิ่มขึ้นแล้วปะวะถ้าสมมติเราแวะหลายๆบ้านเนี่ยคือเราเจอของจำเป็นทั้งนั้นเลยนะเว้ยหรือว่าผมแค่ดวงดีเฉยๆอาจจะดวงดีเฉยๆแล้วมั้งอ่ามีอะไรอีกไหมไม่มีก็อย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับผมเสื้อ AKUMATORI สุดหล่อเท่เลท่อสำหรับวัยรุ่นสุดเบียวลองใส่กันได้นะฮะเพียงแค่สิบ Robux เท่านั้นจริงๆน้ำมันแค่นี้มันมันก็สามารถส่งเราไปได้ถึง ห้าพัน เมตรเลยนะครับแต่ว่า ห้าพัน เมตรมันไม่มีน้ำมันเนี่ยถ้าสมมติมันมีแก๊สที่กูยิงยาวแล้วโอ้เจอแต่ shop ไม่เจอบ้านเลยเบรกเบรกโอเค ขอแวะดูของหน่อยจ้าเสียงอะไรวะอุกกาบาตเหรอติดแล้วหลบในบ้านก่อนเฮ้ยอุกกาบาตตกในบ้านเหรอ ไอ้เชี่ยถามจริงโอ้ชีวิตกูมันจะมีอะไรปลอดภัยบ้างไหมอุกกาบาตมันตกทับรถกูว่ารถกูเป็นไรปะวะไม่เป็นขับต่อแล้วนะเออกูควรขับไปต่อเลยก็แล้วกันนะ ถ้าสมมติกูยังอยู่นิ่งๆคือมันหลบอยู่ในบ้านก็ไม่ปลอดภัยเอา เอาพอกูเดินทางปุ๊บแม่งอุกกาบาตหายเออก็ยังดีเลยวะข้างหน้ามีบ้านไอ้บ้านนี้น่าจะเป็นบ้านเดย์ยิงแม่ง ยิงแม่งโอเคโหเราเจอแก๊สเยอะมากครับทุกคนผมอยากเจอ oil อ่ะตอนนี้ยังไม่เจอ oil เลยเฮ้ยอันนี้เหลือสามลิตรว่ะ สวยมากอะไรมันหกอยู่ด้านบนวะ อย่าบอกนะว่า โอ้ my god เออมันคืออะไรหกอ๋อมันคืออันนี้โอ้ยสวยกูเจออันนี้ในบ้านโอ้และแก๊ส เยอะมากครับทุกคนมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วหมดแล้วนี่ก็จะเป็นของที่โคตรจำเป็นเฮ้ยเรามี rocket นะแต่ว่าสวิตช์มันอยู่ไหนวะเออว่ะกูลืมหาสวิตช์มันเออไม่เป็นไรไว้ไว้เติมแก๊สให้กับเราก็แล้วกันโอ้แก๊สเราเยอะมากครับทุกคนเดี๋ยวเรายิงยาวเลยก็ได้นะครับหลังจากที่เราเติมมันนี้เสร็จแล้วเจ๊น้ำมันเกือบหกสิบลิตรโอ้อีกอีกแค่ ศูนย์จุดสอง อ่ะน้ำมันแม่งหกสิบลิตรแล้วเว้ยอันนี้เอา oil ไปด้วยเติมไปเลยก็ได้มั้งนะครับผมผมคิดว่า oil เราใกล้หมดละ ใช่ไหมใช่ เราเปิดไฟหน้ารถด้วยเพราะรถนี่มันมีเปิดไฟหน้ารถยังไงล่ะครับสุดหล่อแงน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 ขับแม่งจนกว่าจะเช้าอ่ะกูขับยิงยาวมา สี่พัน เมตรอีกพันเมตรนะครับครบ ห้าพัน แล้วเราจะต้องข้ามลำธารโอ้ oil เราจะพอหรือเปล่าวะซีเรียสเรื่อง oil นี่แหละเพราะว่าผมยังไม่เจอแกลลอน oil เลยนะฮะแล้วกูผ่านมาหลายบ้านมากด้วยถึงเรียบร้อยนะครับ ห้าพัน เมตร โอเคทางแม่งอยู่ด้านล่างตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไม่ใช้นะครับผมจะไม่ใช้สะพานที่มันอุตส่าห์สร้างให้กูเอาละ oil เราเหลือแค่นี้แล้วเติมก่อนแล้วก็ oil ของเรานะครับเหลือน้อยเต็มที เรายังดีที่ยังมีเครื่องยนต์นี้พกมาด้วยผมคิดอยู่แล้วว่า oil เนี่ยมันจะต้องหมดอย่างแน่นอนเว้ยขับลงลำธารไปเลยสะพานกำกำ โอเคอย่างน้อยกูก็มาเออความตรงนี้แหละก็ยังดีจริงๆเราไปต่อได้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแวะหนึ่งบ้านก่อนนะฮะเพราะว่าหลอดอาหารของเราใกล้ที่จะหมดแล้วกูหิวหนทางแห่งการเป็นเชฟคือกูต้องหิวมาก่อนโอ้แย่แล้วไม่เจอบ้านเลย อย่าบอกนะว่ากูจะจบการเดินทางในครั้งนี้เพียงแค่หลอดอาหารหรอไอ้แถวนี้ไม่มีบ้านมึงอยู่อาศัยกันยังไง หรือว่าอะไรนี่คือเขตนอกเมืองเหรอเอ้ยผมเจออันนี้อยู่โอเคน่าจะมีอาหารให้กูหม่ำได้โอ้แม่งเดินมาหากูเลย ไป พวกหน้าตูดปืนแม่งไม่หยิบมาวะ อืมกูสาดยิงงำงำงำ แล้วก็เรที่ไม่สามารถที่จะแดกได้แล้วก็พริกหยวกเก็บปืนด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดของกูข้างหน้าใช่บ้านไหมหวังว่ากูจะเจอออย ชนแม่งจูบเลยโอ้โอ้โอ้กูเจอพายุด้วยไม่เจอออยแต่เจอน้ำว่ะทุกคนไม่มี โอ้ my god กูจะจบการเดินทางนี่เอ้ยเครื่องยนต์ โอ้โหอะไรวะมันปนเปื้อนน่ะนี่เป็นการเดินทางครั้งแรกเลยนะที่กูไม่จำเป็นที่จะต้องเติมแก๊สอีกแล้วคือแม่งเต็มเดี๋ยวเราเอาอะไรไปดีวะทุกคนเฮ้ย ออยออยกูเจอออยในเครื่อง วี แปด เราไม่เจอดีเซลไม่เป็นไรเครื่องกูเร็วอยู่แล้วรถกูเร็วสวยกูรอดตายแล้วตั้ง สามจุดหนึ่ง ลิตรถือว่าเยอะนะครับทุกคนอีกนิดเดียวเราจะถึง หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วนะครับผมผมว่าเราเดี๋ยวเราลองยิงยาวเลยแล้วกันนะเอ๊ะมันจะเกิดอยู่ที่ หมื่นสามพัน จริงๆวะวะทุกคนหรือว่ามันจะสปอนเกิดไปสุ่มเกิดไปเรื่อยอันนี้ผมไม่แน่ใจกูศึกษาไม่ดีพอด้วยแหละสาธุขอให้มันอยู่ที่ หมื่นสามพัน โอ้บ้าน เริ่มเจอบ้านเยอะแล้วอ่าลองแวะดูหน่อยแล้วกันไม่แวะแหละผมหลอกอ่ารถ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 กูรถกูรถกูคว่ำไงขับอยู่ดีรถคว่ำเฉยเลย เฮ้ยเราเจอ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 อะไรอ๋อเราเจออยู่ที่หมื่นกิโลเมตรนะครับผมเราเจอแก๊สแต่ไม่เจอ oil แล้วก็ขับไปต่อทีครับผมตอนนี้กูต้องการ oil ไม่ใช่แก๊สคือคือกูจะมีแก๊สอีกตั้งหกสิบลิตรอะอยู่ใน rocket กูไม่กังวลเรื่องแก๊สเลยเว้ยทุกคน มึงขับรถ เหมือนขับฟอร์มูล่าวัน บ้านนี้ผมยังไม่เคยสำรวจเลยนะครับผมเห็นเขาบอกว่าบ้านนี้มันมีของดีอยู่เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันมันจะมีคนไหม มีพวกสัตว์อะไรพวกนี้หรือเปล่าโอ้บ้านสวย บ้านนี้เนี่ยของมันจะอยู่ข้างบนนี่ผมจำได้ อ่าแต่ทำไมรอบนี้ไม่มีเลยไม่มีของ หรือว่าอยู่ข้างบนนี่อีก ไม่มีเลยอะไรบ้านตั้งใหญ่โตไม่มีของ let's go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  อ่าเฮ้ยอย่าอย่าติดนะ โอ้โหเมื่อกี้แม่งนึกว่าจะติดซะแล้วเพราะว่ามันอยู่ตรงร่องเว้ยทุกคนเฮ้ยลาลุงแดน โอ้ my god ไม่ได้เห็นมานานแต่ถามว่าคิดถึงไหมไม่กูรอลุ้นอยู่เนี่ยว่าหมื่นสามกูจะเจอไหมกูขอขอให้เจอร้านอาหารเถอะอ่า เอาออยหมด ออยหมดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเติมก่อน เมื่อกี้การที่แบบว่ากูโดดลงมาจากรถเลยเป็นอะไรที่เสี่ยงตายมากๆอยู่ๆรถกูมันไหลไปไกลอย่างนี้นี่ตายเลยนะโอเคเรียบร้อยหลังจากที่เราเปลี่ยน เครื่อง วี แปด นี่ก็เป็นสำคัญไหนดูซิ ยี่สิบลิตรโอเค ถือว่ายังเหลือแบบเยอะอยู่นะครับทุกคน โอ้แม่งจะมืดแล้วอะไรวะชิบหายฝนตกด้วยฟ้าผ่ากูป่ะเนี่ยเฮ้ยผมขับรถเพลินว่ะทุกคน กูลืมหลอดอาหาร แล้วรถกูเป็นไร เฮ้ยรถกูเป็นไรรถกูเป็นไร อ่ามันเป็นไรอ่ะทำไมรถกูมันดีฟอย่างเงี้ยในเมื่อรถกูดีฟขอจอดรถแต่เพียงเท่านี้ มานี่มา โอ้ปืนโก ปืนสุดมีค่าของฉัน ปืนไปไหน ปืนกูหาย โอ้แย่แล้วทุกคน ปืนผมหาย ฮัลโหลใครเห็นปืนกูบ้างฮัลโหล ปืน เอาปืนหายแดกอาหารก่อนกูเฮ้ยพวกมอนน่าเกลียด ไปไกลๆว่าแต่ปืนกูไปไหน เฮ้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะเว้ย โอ้โหโหโหกูเกือบตายกูเกือบตายไอเวนไม่ใช่ละไม่ใช่ละคือกูต้องทำยังไงอ่ะกูต้องทำยังไงดีเนี่ยทุกคนช่วยคิดดิแล้วปืนกูมันไปไหน อยู่ๆปืนกูมันจมดินหายไปเลยโอ้แม่งปีนเก่งด้วยเฮ้ยนี่ไงปืนกู สวยกูเจอละ อืมกูรูดหมดแม็กเลย มาดิไอ้หน้าเกลียดในนี้นะครับผมก็จะมีแค่น้ำแล้วก็มันมีแก๊สอยู่ถังนึงกูจำได้เรียบร้อยน้ำมันสามสิบลิตรผมคิดว่าเราไปถึงอย่างแน่นอนประตูช่างแม่งกูไม่ติดแล้วหมื่นสามจริงเหรอวะถ้าสมมุติหมื่นสามมันไม่มีอ่ะอย่างนี้กูทำไงจบคลิปเลยดื้อๆแล้วกูก็รอคนมาคอมเมนต์นะฮะว่าเออจริงๆแล้วมันสุ่มนะครับพี่เราจะต้องสุ่มตามหาเอาเอง ขอบคุณครับอาจจะเหมือนโบสถ์ก็ได้นะเออ ผมคิดว่าเป็นไปได้ เพราะตอนนี้มันเริ่มใกล้หมื่นสามแล้วกูยังไม่เห็นเลยเรียบร้อยกูว่ากูไม่ เฮ้ยเจอนี่หว่าโอ้ อยู่ที่หมื่นสามจริงๆด้วยทุกคนโอเคทุกอย่างเป็นเรื่องจริงกูศึกษาไม่ผิดฮ่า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  เอายิงสักทีดิโอ้โหเวนแม่ง reload นานมากว่าไงว่าไงเจอกูยึดร้านอาหาร อืมบ่อยเหรอ โอ้ damn โอ้ damn ตัวอะไร นี่มันคือตัวอะไรเอาตายเรียบร้อยเจอ Gatling กูเข้าไปเสียงเพลง เอ่อปืนมันอยู่ไหนวะ กูต้องทำยังไงอ่ะยิงปะ ไม่ใช่ อ๋อนี่ไงกูแจ เปิดมากูเจอว้าว ของดี นี่สินะที่เขาบอกว่าจะสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อได้ ไงอ่ะ รู้ว่าต้องใช้ตอนที่มีชีวิตเท่านั้นวะ รู้แต่ว่ากูเก็บใส่กระเป๋าก่อนเลยนะฮะกูกลัวมันหายฮ่าฮ่าเราได้ปืนแล้ววิธีการใช้น่าจะใช้ตอนที่เอ่อไอ้พวกนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับถือว่าภารกิจของเรา success success เรียบร้อยกับการบุกร้าน Big Danny Dinner อันนี้ ได้ทูป่ะอ๋อ ได้ in ไม่ใช่ ได้ทูแต่เป็น dry in โอเคนะครับผมสำหรับในครั้งนี้เนี่ยก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมเป็นร้านอาหารที่ไม่มีของแดกอะไรเลยกูหิวชิบหายไปก่อนแล้ว see you again บ๊ายบาย.